นะครับ วันนี้ผมเรื่องที่ผมอยู่กับอาจารย์ของผมนะครับ เป็นอาจารย์ที่อยู่มาตั้งแต่ ก่อนที่ผมจะมีตาสีแดงนะครับ ถ้าผมมีตาสีแดง อาจารย์ผู้นี้ก็ได้รับเลี้ยงผมมานะครับ ที่นี่ครับ เอ้า ซึ่งผมอยู่กับอาจารย์ที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นที่ที่ผมอยู่กับอาจารย์ของผม อยู่แล้วก็สร้างปืนกันมานะครับ นี่คืออาจารย์คนแรกที่ผมได้เจอนะครับ ตอนที่ผมกำลังไปล่าสัตว์ด้วยปืนพกของผม และอาจารย์คนนี้อ่ะทุกคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว แค่เห็นหน้าเนี่ยแค่เห็นหน้าได้ยิงชิบหายอ่ะเฮ้ยผมก็ต้อง save เตียงที่ห้องของเขาไว้ก่อนหมูมองอะไรอาจารย์มองอะไรเอ้าไม่มองแล้วเฮ้ยมามองอะไรอาจารย์ต้องต้องกินเนื้อไหมกินเนื้อไหมอาจารย์กินเนื้อไหมอืมอ่าอร่อยมากเนื้อหมูสุกแล้วอ่าอร่อยมากอ่าเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรเนี่ย ขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษที่หยิบสาหร่ายไปนะครับขอโทษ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 ที่หยิบสาหร่ายไปนะครับเอออืมไปดีกว่านี่โอ้โหดักด้วยโอ้โหแล้วกูจะหนียังไงหนีไม่ได้ต้องมาเรียนปืนต่อเซฟเตียงอาจารย์อาจารย์ดำดับคนนี้ก่อนไหนมาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยดิอาจารย์อาจารย์โคตรน่ากลัวเลยไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นตามมาหรอกครับอาจารย์ไม่ต้องอืมอาจารย์ครับผมขอยืมปืนหน่อยครับมาไงนะยืมปืนแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ โอเค ยัก กูดาวเลยไอ้ บอก บอกแล้วอย่าไปหาเรื่องอาจารย์คนนั้นเลย เขาโคตรโหดเลย แม่งขอโทษขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับอาจารย์ขอโทษครับแล้วอาจารย์อย่าเพิ่งดักบันไดได้ไหมครับเนี่ย อาจารย์อย่าดักบันไดได้ไหมครับเนี่ย อาจารย์อย่าดักบันไดได้ไหมอาจารย์ ยิงแม่ง ไหนๆก็ได้สู้กันแล้ว จึ๊บ แม่ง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 วิ่งมาแล้ว แม่งตัวอันตรายชัดๆคืออาจารย์กูแต่ละคนใช่ไหมคือเป็นตัวอันตรายมากๆเลยเว้ย คืออันนี้เป็นเป็นเรื่องเล่าเว้ยแต่ คือ ได้ มา กูที่วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวต้องจุ๊บบอกลาอาจารย์แต่ละคนแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มจากคนด้านบนก่อนเลย อาจารย์ครับ ผมรู้นะความลับของอาจารย์น่ะอาจารย์น่ะเป็นผู้ชายนะอาจารย์ หืม หืม เมื่อ แหวะ กอดหน่อยครับอาจารย์ ได้โปรดเธออาจารย์แต่ละคนไม่ให้ผมกอดเลย แล้วคนสุดท้าย อาจารย์ครับเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะครับ โอเค
ฉันพร้อมใจแล้วนะสามหนึ่ง
อืมขอไปทาง อืม แล้วเราไปแล้วนะ นี่จะดาวยิงเลยที่อยู่กับอาจารย์ใช่ไหม อาจารย์ไม่มาคุยกับเรา อาจารย์บอกให้ผมไปก่อนเดี๋ยว มาคุยกันไปกันไปกัน โอ้ยไม่ที่ที่ที่มาในนั้นมันผมขอตอนนี้ไม่มาที่ยัง ขอโทษครับอาจารย์ อาจารย์ก่อนแล้วแล้วเราถ้าเราต้องบอกอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ต้องบอกกัน
เตรียมตัวออกเดินทางได้ฉันพร้อมจะไปแล้วนะสามสองหนึ่ง
What the fuck? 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 What the fuck?
สามสองหนึ่ง
นั่นมันอะไรอ่ะโอ้ ไป เจ้า มาแล้ว มามา ลงมาเลย เย้ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะรับมือให้นะ แล้วหนึ่ง XD ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย มีระเบิดใส่เราเราสู้มันไม่ได้ เย้ ฉันไปช่วยเถอะพวกนายแล้ว ไปช่วยพวกนายแล้ว ปะตับ เอ๊ะ มันยิงระเบิดรัวๆเลย มันกำลังไปแล้ว เราพวกเราติดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันสู้คนเดียวเองพวกเธอหนีไปเถอะ ไม่ฉันจะไม่ยอมทิ้งพวกเธอ โดนระเบิดไปซะ พวกเราไม่สามารถจัดการมันได้ นี่มันปีศาจขนาดแท้เลย จ้ะ เราจะสู้มันยังไงอ่ะ มันแข็งแกร่งมากเลย เออ ฝนตกหนักมากเลย เรามาเยี่ยมอาจารย์ปีละครั้งนะเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ อาจารย์ อาจารย์หัวฟ้า อาจารย์อาจารย์สาลาย อาจารย์ อาจารย์หัวแดง สมุด อ่านดิ อาจารย์อาจารย์ชนะมันได้แต่ อาจารย์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวถึงอาจารย์จะมีอายุเป็นพันๆปีก็ตาม แต่อาจารย์ทั้งสามคน บอกแค่นี้นะ อาจารย์รักหนูนะ ลูกศิษย์ XD ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยอาจารย์มา ตลอดอะ สมุดนี้เขียนด้วยเลือดของอาจารย์ เลือดสุดท้าย ของอาจารย์นะ จากสามอาจารย์ เฮ้ยอาจารย์ไม่นะ <laughs> อาจารย์ อาจารย์ความมืดคง กว่าได้อาจารย์นะครับ ผมก็แอบกินอยู่บ่อยๆนะครับขอโทษด้วยนะครับ ส่วนอาจารย์หัวแดงผมชอบคุณนะครับ อาจารย์หัวฟ้าความลับคุณก็คือคุณเป็นผู้ชายซึ่งผมจะปิดให้เองนะครับ ปิดให้อะไรวะเนี่ย อาจารย์จริงๆพระเจ้าเนี่ยทำไมผมพัง ทำไมผมพังกระจกไปหาอาจารย์ไม่ได้ นี่เป็นกระจกแห่งสวรรค์ไง ก็คือ พวกเราอะจะถูกส่งไปที่สวรรค์แล้ว ขอให้ น้องขอให้ลูกศิษย์อยู่ชีวิตอย่างดีๆด้วยนะ หรือว่าทำเพื่ออาจารย์เถอะ อาจารย์พยายามจะออกมาจากตรงนี้หลายครั้งแล้ว แต่มันก็ออกมาไม่ได้ อาจารย์ต้องกลับสวรรค์แล้ว ขอให้อยู่ชีวิตนี้ขอให้อยู่ให้ดีๆนะ ลูกศิษย์ ที่รักของอาจารย์ ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยอาจารย์มาตลอด และขอบคุณที่ เอ็กดี อยู่กับอาจารย์ทำให้อาจารย์มีความสุขทุกครั้ง ขอบคุณมากนะจากพวกเราทั้งสามคน อาจารย์ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้พวกเราอ่ะได้ทำให้ผมอ่ะอยู่ชีวิตอ่ะ ครั้งนี้สบายอยู่แต่ ไม่มีอาจารย์แล้วแล้วผมจะอยู่ชีวิตนี้ยังไง ผมจะจะพังไปหาอาจารย์เพื่อตายไปกับอาจารย์อย่าทำอย่างนั้นสิ นักเรียนอย่าทำอย่างนั้นสิลูกศิษย์ XD นักเรียน XD อย่าทำอย่างนั้นสิ เดี๋ยวนายก็กลายเป็นอาจารย์เอง แล้ว ถ้านายกลายเป็นอาจารย์แล้ว ขอให้ดูแลศิษย์ดีๆด้วย ไม่เหมือนพวกฉันที่ต้องตายก่อนศิษย์นักเรียน ขอให้ดูดีๆด้วยนะ อย่า อย่าคิดที่จะตายมาพร้อมกับอาจารย์อีกนะ อยู่กับศิษย์ ทำเพื่อศิษย์ด้วยนะ ทำเพื่อศิษย์ของเองอ่ะ ให้ดีด้วย อาจารย์อ่ะ จะร่างสลายไปสวรรค์แล้ว ที่นี่คือคำที่อาจารย์จะบอกได้แค่นี้ แต่ ศิษย์สามารถมาเยี่ยมอาจารย์ได้ทุกเมื่อเลยนะ ศิษย์สามารถมาเยี่ยมอาจารย์ได้ทุกเมื่อเลยนะ มาเยี่ยมได้ทุกปีเลยนะ อาจารย์จะมาในร่างวิญญาณนี่แหละจะมีกรงแห่งสวรรค์ที่ปิดบังพวกเราไว้อยู่ ทำให้พวกเราอ่ะไม่สามารถมากอดกันอีกครั้งหนึ่งได้ เป็นแบ่งระหว่างเทพกับมนุษย์ แต่ ขอให้มี อาจารย์ไปแล้วไปกันหมดแล้ว อาจารย์ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่สอนวิธีใช้ปืน กับการสอนวิธีเอาชีวิตรอดให้นะครับขอบคุณมากนะครับ ผมเริ่มจะเริ่มใช้เป็นแล้วครับ ขอบคุณมากนะ อาจารย์ทั้งสาม ขอให้ไปสู่สุคติอย่างดีๆนะครับ อาจารย์นะครับนี่คือทั้งหมดของเรื่องครับที่อาจารย์ได้เล่ามา ที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือเรื่องนี้นะครับ ถ้าทุกคนถามว่าอาจารย์ทั้งหมดอ่ะ หายไปไหนแล้วล่ะ แค่ทุกคนมองขึ้นไปทางบน เดี๋ยวทุกคนก็เห็นเขาเองครับ ญาติญาติเขามองทุกคนอยู่นะครับ อย่าลืมดูแลทุกคนให้ดีด้วยนะครับ อันนั้นคือก่อนที่ผมจะมีตาแดงเหมือนอย่างนี้นะครับ ตอนที่ผมเห็นพวกเขาตายผมก็กลายเป็นมีลูกตาสีอย่างนี้หมดเลย ผมก็รู้สึกแย่มากๆ ที่ผมดูแลอาจารย์ผม ไม่พอ เอาหมดหน้าแล้วนี่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็ต้องออกเดินทางกันแล้ว มา ไป สปีด
ที่พวกเจ้าได้ดูกันนั้นจะได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่า เรื่องราวนี้จะหยุดสานต่ออนาคตออกไป